และจากราคาเนื้อหมูในท้องตลาดที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับทำให้ร้านตามสั่งร้านข้าวแกงในอำเภอเมืองสิงห์บุรีต้องปรับตัว แล้วก็ปรับราคาที่ทำให้กระทบต่อผู้บริโภคให้น้อยที่สุดครับ นายเอกชัยแสวงผลเจ้าของร้านนุชอินเตอร์ขายอาหารตามสั่งและข้าวราดแกงหลังห้างดังที่สิงห์บุรีนะครับก็มีการปรับเมนูอาหารใช้วัตถุดิบที่ทำจากเนื้อปลาและเนื้อไก่เป็นหลักแทนการใช้เมนูที่ใช้เนื้อหมูเพราะว่ามีต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับต้องการคงราคาเท่าเดิมเพราะมีลูกค้าขาประจำที่มารับประทานอาหารกว่า สามสิบ ปีส่วนใหญ่ก็มีรายได้น้อยแต่ก่อนนั้นเคยมีลูกน้องถึง หกถึงเจ็ด คนตอนนี้ต้องลดลูกน้องลงด้วยเหลือเพียงคนเดียวเท่านั้นซึ่งในอนาคตนะครับถ้าหากว่าราคาแก๊สหุงต้มราคาสูงขึ้นอีกก็ต้องปรับราคาเพิ่มขึ้นอีก ห้า บาท ซึ่งก็อยากให้รัฐบาลนั้นพยุงราคาค่าแก๊สเท่าเดิมไม่อยากให้ปรับราคาสูงขึ้นเพราะว่าเห็นใจลูกค้าที่มาทานอาหารที่ร้านเป็นประจำด้วยด้านผู้ประกอบการร้านอาหารข้าวราดแกงก็บอกว่าอยากจะให้พยายามตรึงราคาเดิมให้มากที่สุดนะครับหากเนื้อสุกรยังไม่ลดราคาลงก็อาจจะมีความจำเป็นจะต้องขึ้นราคาข้าวราดแกงเนื่องจากส่งผลกระทบกับราคาวัตถุดิบในการประกอบอาหารกับชนิดอื่นๆนะครับที่รอการปรับขึ้นราคาอยู่ในตอนนี้ทั้งราคาไข่ไก่เนื้อไก่เนื้อวัวอาหารทะเลและผักชนิดต่างๆเป็นไปตามกลไกของตลาดเพื่อความอยู่รอดของผู้ประกอบการร้านอาหารครับ